นั่นเดียว
<laughs> เมื่อถือแบบว่าฝัน
ฝันแล้ว จำบ่ได้เลยแม้แต่ว่าขึ้นฝันดี
โอ้
จำบ่ได้
โอ้
ความหมายว่า
โอ้ ฝันดีแต่จำบ่ได้
ดี ดีใจ แต่ว่าบ่มีตัวเลขนี่แม่ความหมาย
เอากัน
ซื้อไว้ตัวใด
เอาบ่ได้ตัวเลขกัน
01 โอ้ย กะ 09 กับ 9119 นะ
โอ้ย 09 กับ 91 เอาก็เลขซื้อไว้งามอยู่ตัวนี้
อันนั้นไปได้ไม่จุดธูปเข้ากับเลขบ่เนาะ แต่ว่าฝันดีแต่จำบ่ได้นะ
โอ้ แต่ฝันดีแม่นบ่
เออ แต่ว่าจำบ่ได้เป็นหยัง จำมืดตึ๊บเลย
โอ้ ซื้อศูนย์
แต่ว่าตอนฝันดีใจที่ยัง ดีใจแฮงๆ อยู่ เอาก็เสียงสิบ่ให้จำเลยนะ พัดเข้าไปนี่บ่ฝันเห็นบ่จะมาบ่ฝันบ่ได้ แต่ก็ซื้อไว้จังซี่นะ ซื้อแล้ว มันซื้อสองตัวนี่
อันซื้อเลข แม่ซื้อเลขตัวใดสองตัว
เอ้า 9119 9009 นี่แหม่
โอ้ ตัวเก่า
มันบ่ออกว่าหั่นแหม ตามซื้อเด้
โอ้ ตามตัวเก่า
ตามนี่หลังนี้ มันฝันคัก ต้องสอนหัวก็ได้หลาย มันบ่ออกแหม คนเลยตาม เอ้อ เขากินทุ่งยังบ่ออก มาออก 06 เนาะ โอ้ย วันนี้บาดนี้ก็บ่ฝัน เจ้างวดก็บ่ฝันเข้าอยู่นี่ แต่มันขึ้นฝันดี ดีใจหุ่มหุ่มอยู่ แต่ว่าบ่มีเลขนะ
แต่ว่าจำ
บาดนี้จำความฝันได้บ่แม่บาดนี้ ความฝันก็จำบ่ได้
ลบไปเลย
แต่ว่าหันว่าให้ว่าฝันดี
แม่น ดีใจพร้อม
โอ้ ดีใจพร้อม
แต่ว่าก็ยังบ่มีตัวเลขเลย
ก็เพิ่นให้แล้วก็
แต่ว่าผู้ใดก็บอกผู้เจ้าว่าเพิ่นให้แล้วบ่ อ๋อ ให้บ่ให้ก็สิรู้ รู้จักบัดนี้ล่ะ คันดอกคันบ่ฝันนี่ คันว่าคนว่าเฮาบ่ฝันนี่บ่ต้องซื้อ จังซี่นะ บ่ซื้อซะเลยจังซี่ล่ะ อันถ้าบ่งวดนี้ก่อนจังซี่นะ คันเฮาบ่ฝันจังซี่ มันสิมาของเฮาคือบ่มาจังซี่นะ ก็ซื้อซ่ำนี้
แม่ซื้อเลขสองตัวนี่ติ
แม่น
90 91
แม่น กลับไปกลับมาซ่ำนั้นล่ะ ลอตเตอรี่ก็ซื้อซ่ำนี้
ลอตเตอรี่ก็ซื้อแต่อัน
90 91
90 91
9009 ใช่ไหม โอ้ ตัวอื่นจับเด้ บ่ฝันนะ มันขึ้นมาฝันดีใจว่าซั่น แต่ว่าเขาลุกขึ้นมาสิลบไปเลยใช่ไหม ความจำมันสิบ่มีเลย แต่รู้จักแต่ว่าดีใจ
ดีใจ
ดีใจ มันเป็นไงเนาะ ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วมันเข้าอยู่บ่ นั่งคิดอยู่เลย บ่ให้จำจักอย่างแน่ เป็นไงวะ ว่าเฒ่าตำรวจที่เพิ่นเคยได้เพิ่นมาเพิ่นเลย
เพิ่นมาบ่
มาเพิ่นเลยว่า มันโตตัวเก่านี่บ่มีง่ายปานนั้นจักแหล้วอยากบ่จักแต่ว่ายังบ่ฝันแต่ว่าซั่นเนาะ ฝันดีๆ
บ่อันบ่ฝันก็คือบ่ฝันเนาะ
แม่น
อันคันเฮาบ่ฝันคันเฮาบ่ฝันก็ยังสิบอกว่าฝัน
เขาเลยว่าบ่ฝันก็คืออยู่บ่เอาวานบ่ ก็เชิญเลขตัวเก่าซื้อสองตัวนี่แหละบ่ออกกันเรียบไปแล้วบ่ได้ค่าสอบค่าว่าเนาะ ตั้งนี่แม่นบ่ฝันเฮ็ดจังได๋ไปว่า ฝัน
บ่ฝัน
ฝันเพิ่นก็ให้
บ่ฝัน ฝันบ่ได้ตัวเลขแต่ก็ฝันดี
เออหั่นล่ะ
เออฝันดี
มันมาเช้ามามันกูฝันอีหยังเนาะมันขึ้นก็มาดีใจแต่ว่านะวางสิล่ะ ลุกขึ้นมาแต่ว่าจำบ่ได้เลยแต่ความหมายว่าดีใจหุ่มๆอยู่ ถึงไหนเนาะน่ะว่าจุดธูปก็บ่มักนี่จุดให้เชื่อ
แต่ว่าเลขธูปนี่จุดให้ซื่อ
เออ
แต่ว่าเลขธูปมันคือเข้ามาอันสองงวดติดล่ะ
จังว่าแต่บ่งวดนี้
ก็งวดอัน10มันก็ให้เพิ่นก็ให้01
เออ
มาได้งวด42อะเพิ่นก็ให้อิหยัง
เนาะ
42
102เนาะ
อ่ะ
เอาตั้งเทิงมา201นะอันงวดมันหันนี่ได้โทรศัพท์แม่ลงมา
อันงวด42ก็เลขธูปก็เข้า
อืม
งวด42
แต่ว่าเฮาก็บ่ถือเพียงเนาะบ่มัก
แต่ก็มีแต่เลขธูปก็เข้าดีเด้
น่ะความหมายเฮาบ่มักเฮาก็เลยบ่ซื้อ
แต่ว่าคืองามแต่แม่เลขงามอยู่เด้ เลขงามเขาเจ้าซื้อหลายเด้เลข68ก็ได้
มาซื้อรถผู้เจ้าเจ้าข่อยจอดซะก่อนมาหลายงวดแล้วจอดบ่ออกงวดนี้ก็เฮาบ่จะหลายซื้อจังไหน
อืม บ่ได้เลยแม่บ่ได้ซื้อเลขหลายตัวเนาะ
บ่แล้ว
แม่นเออแม่นบ่ออกก็บ่เสียหลาย
เออนั่นล่ะความหมายบ่มาซื้อว่าค่าต่อค่าว่าเขาดอกซื้อแล้วแล้วไปนี่มันบ่ได้ห่วงซื้อแต่ก็ได้ว่าได้ไปแล้วแต่วาสนาเฮาว่าเฮาซื้อส่ำนั้นเฮาว่าซื้อหลายตัวใครมาจากสำนักใดก็ตามซื้อส่ำนี้ล่ะ
สิซื้อแม่สิซื้อแต่เลขเจ้าของเนาะครับเนาะ
แม่น
เอาแต่เลขเจ้าของบ่เอาเลขผู้อื่นมาปน
แม่น
ถือก็ถือ
ถือก็แล้วไปมันบ่หลายตัวความหมาย
ครับ อืม
ฝันมันก็ฝันอีหลีแต่ซื้อเลขไว้แล้ว90 90 09
แต่ว่าเลขธูป386นี่แม่บ่สิบ่ซื้อเลยแม่นบ่ครับ มันคือเลขธูปคือเข้าดี
ที่ว่าจะทานมาซื้อนะมาเสียงมีตักมาฝันคือกัน
โอ้เลข75นี่บ่
อ้าว
มิดเลยบ่ฝัน
แม่นฝันเป็นเหตุนี้ก็บ่ฝันอีหลีฝันแต่ว่าเลขออกก็บ่ฝันนอนดีโพดก็บ่จักนอนดีต้องฝันแน่เนาะอันนี้ช่วงก็อยู่ท่านี่ก็ฝันท่านี่ก็ฝันอยากก้มอยากฝันอย่างไร
เอาระหว่างอันระหว่าง90กับ91นี่แม่หนักตัวใดนี่
นะ91
โอ้ย
เก้า
หนัก91
อืม
โอ้ตัวหนักคือหนัก91
9119นี่แล้วว่า 90มันมาออกดูเนาะเขาก็ซื้อไป
ครับ
ตามนี้ซื้อแต่มา91แล้ว
แต่ว่าปู่สกลมันซื้อไว้ตัวละล้านนี่นี่
เนี่ย
9119เพิ่นกลับพร้อมเด้
เออ
คันแม่นนั่นอันคันแม่นมันออก19นี่เพิ่นสิได้ ล้านหนึ่งพุ่นเด้
อ่า
ปู่สกลมันซื้อ91กับ96 6กับ9มันตัวเดียวกันแม่นบ่
เออ
เพิ่นซื้อไว้ตัวละล้าน อันนี้เพิ่นบ่ตั๋วเด้ครับเพราะเพิ่นเป็นพระ <laughs> เพราะว่าเพิ่นถืองวดก่อนเพิ่นก็ถือ800,000เด้ครับ
โอ้เพิ่นลงทุนหลายเพิ่นก็ได้อันนี้เพิ่นก็มักตัวเดียวกันนี่ล่ะติ
ครับครับเพิ่นทุนหลาย ครับเพิ่นถือมาดู ก็เลยมาเว้าสู่แม่ฟังว่าถามมาแม่มักตัวใด
เออ
เพราะว่าปู่
ยังว่ามัก19
ครับ เพราะว่าปู่สกลมันซื้อไว้ตัวละล้าน
91 19 90นี่ว่ามันออกดูนะก็ถือว่ามากก็คือ เป็นนั่งๆเนาะ คือเก่านี่
เพิ่นซื้อเลขสองตัวเลย
มันมาดูเนาะเก่า
เพิ่นซื้อเลขสองตัวนี่แม่เพิ่นซื้อ19กับ16
ที่
ไปกลับ เพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกันเพิ่นเลยกลับหัวลง
แต่ว่าผมมักได้หกรอบนี่
โอ้หกบ่มักกันบ่แม่
ผมมากัดไว้หรือบ่เอาที่หกพร้อม
อืม
ผมก็บ่มัก อันคนมักก็จะเอาบ่มักก็บ่ซื้อเห็นแต่ว่าเห็นบ่มันออกซุมเฮาจุดถูกมาข่อยบ่มัก
โอ้ แม่นอยู่แม่บ่ซื้อเลขธูปแต่ว่าเลขธูปมันเข้าดีดีเนาะเลขธูปเข้าดีดี
แต่ว่าบ่ซื้อบ่มักจังว่า มักซื้อ ซื้อแล้วแล้วไปว่าเอาเอ้ยจังนั้นมานี่มา เอาแต่ว่าเงินคือหยังย่านจะหมดเงิน คือเพราะว่าได้ฟังได้ตอนมาจะเอา นะ
ก็แต่ว่า
ก็ได้ฟัง
ซื้อพอได้ฟังติบัดออกมาบ่ได้เทื่อละ20,000ติ
เออล่ะคือทำมันแหละ เอามันก็ว่าหลายตัวเนาะเอาคือทำนี่
<laughs>
ก็ถือว่าถือไม่ใช่นะ ถือไปแล้วไป
แต่ว่าลอตเตอรี่แม่ได้หลายใบอยู่แม่นบ่นี่
ถือทำ ลอตเตอรี่
90 91
90นี่ได้จักไหวว่าได้ วัน10ใบอยู่บ่
ปาด
90นี่
ปาด
09นี่ก็ถือว่าพอกันนี่ล่ะ แต่ว่า1
โอ้
1 19 91มันได้จักไหวย่างห้าใบ
9119ได้อย่างละห้าแต่ว่า0990แต่ว่าอันได้อย่างละ 10
เอออันนั้นตัวนั้นได้หลาย
โอ้แสดงว่าหนัก09
เพราะว่ามันมาลอตเตอรี่มาหลายเบิ่งก็ได้เอาแค่ตัวดีจังซี่นะ
อืม
เพราะว่าเลข19 91ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายกว่า90ได้บัดนี้ <laughs> ใจดีเนาะ หลายกว่า90
โอ้แต่ว่าใต้น้ำบัดเอาหลายเก้าคือหนึ่ง
เออหลายกว่าตัวนี้
คือ91
เออ
โอ้คันออกสองตัวมานี่แม่ได้สิได้หลายหมื่นอยู่
ใต้น้ำมาหลายก็ อะไรมันยังไม่เตือน
ฮะ
ไม่เตือน
โอ้ ถามอีก
นั่น
ครับ มาเอาเลขเพิ่นเข้าคู่งวดเด้
แม่น ถึงสมวด
ครับเลขเพิ่นเข้าคู่งวด งวด
ไม่ละที่พูดสิเนี่ย
ได้ธูปเพิ่น
ได้ตัวได้ละบัด
บ่มักดอก
ได้ 386
อ๋อ 386
เลขธูปเพิ่นก็เข้างวดนี้แต่ 10 ก็ยังเข้า
เออ เออ เออ
งวดมันออก 10
ดีเนาะ
เออ งวด 10 ก็เข้า งวด
อาจารย์
งวด 42 ก็เข้าเด้
บ่ซื้ออีหลี
แล้วแม่ เป็นอาจารย์แล้วตอนนี้แม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
บ่ แต่ว่าบ่ได้ซื้อ ก็เลยมักของเจ้าของเห็นบ่ อันที่รอบมันมา 396 คือหยังวะ คนซื้อ
เอาครับท่านผู้ชมครับ
กับเลขข่อยก็เลย
แคปหน้าจอนะครับ ผมของแม่ใบโค้งสุดท้ายนะครับเด้อ 9091 เลขธูปก็ 386 เนาะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโชคๆ หมานๆ เรื่อยๆ เง่งงวดวันที่ 1 มิถุนา 65 นี่ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม